สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้ป๊อปปี้ก็จะพาชมบรรยากาศ ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็ชมวิวสองข้างทางนะ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะคะ ก็มารับชมกันเลยนะคะ แล้วก็ฟังเพลงเพราะๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ